สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องไฟเออร์นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับผมหลังจากที่เรา ได้พูดรีวิวหลังการใช้งานประมาณ 6 เดือนไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูข้อเสียที่ผมเจอนะครับผมกับตัวของผมเลย หลังจากที่เจอมาผมสำหรับคนอื่นก็น่าจะหนักครับผมแต่ผมก็คิดว่าของผมมันไม่หนักสักเท่าไหร่นะครับผมคือ มันมีเสียงพัดลมดังนะครับผมคือเวลาเราทำงานหนักๆ render หรือเวลาเราตัดต่อวิดีโอเล่นเกมหนักๆ เสียงพัดลมมันจะดังมากเลยครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาฟังนะครับผมว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อเนี่ยจะรับได้ไหมนะครับผมก็คือ ก่อนที่ผมจะซื้อน่ะผมก็ศึกษาดูแล้วครับผมว่า เขาบอกว่ามันมีปัญหาด้านความร้อนแล้วก็พัดลมนะครับผม จะพาเพื่อนๆมาฟังครับผมมา เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
อาศัยลมเปิดพัดลมนะ
นี่ก็เป็นเสียงของ เจ้าพัดลมนะครับเนี่ย ตอนนี้คือเรากำลัง เวลาเราทำงานตัดต่อนะครับผมเวลาเรา กดเพลย์เล่นนะครับ มันก็จะมีเสียงพัดลมดังขึ้นมา แบบนี้นะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็กำลังดังอยู่เลยครับเนี่ย ถ้าถามว่าดังมากไหม สำหรับผมว่าก็ว่ามันดังมากอยู่นะครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ยเนี่ยกำลังดังขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงให้ฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของเจ้าพัดลมของเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่ asus TUF Gaming นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว DT นะครับผมก็ เวลาเราเปิดหน้าจอทิ้งไว้ก็ไม่มีเสียงนะครับก็จะเงียบมันจะดังเฉพาะตอนที่เราทำงานหนักๆตัดต่อวิดีโอเพย์ดูหรือตอนเรา render นะครับผมคือตอนนี้มันจะ CPU มันจะทำงานหนักนะครับผมมันก็จะทำให้ พัดลมทำงานหนักคือต้องระบายความร้อนนะผมก็เลยจะมีเสียงดังสักเล็กน้อยนะครับผมสำหรับใครที่ อยากจะ คิดว่ารับได้นะครับผมก็ลองหาซื้อดูครับผมก็คือมันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะผมก็มีแค่เสียงพัดลมที่ผมเจอนะครับผมแต่สำหรับคนอื่นนี่ผมก็ไม่รู้นะครับผมว่าเจออะไรบ้างนะครับผม แล้วเรากด playback ไปอย่างนี้นะครับผมเนี่ย มันก็จะมีเสียง พัดลมดังขึ้นมานะครับผมว่า CPU มันทำงานหนักนะครับผมเนี่ย ก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับผมแต่ว่า สำหรับการตัดต่อนะครับผมใครจะซื้อไปทำการตัดต่อก็ทำได้ครับผมก็ทำอยู่นะครับผมก็ใช้งานได้นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ลอง 4K เลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆก็จะลองทำอยู่นะครับผม ก็จะมีเสียงพัดลมดังขึ้นมา สักเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ดังมากสักเท่าไหร่นะครับผม บางคนที่ไม่ชินก็อาจจะน่ากลัวคิดว่ามันเสียงดังมากนะครับผมแต่ผมก็ชินแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียง ข้างในวิดีโอให้ดูนะครับผมว่ามันเสียงดังขนาดไหนนะครับ กด play ดูนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมยังจากสาเหตุที่ผมได้เจอนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดมีข้อเสียอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมวันนี้ก็เราเจอเพียงเท่านี้นะครับผมก็เลยมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเผื่อ ใครที่เจอปัญหาอะไรที่มากกว่าผมก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบดูนะผมมา แชร์ความคิดเห็นกันนะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีเรื่องมาพูดเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อเสียอีกก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ